สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ มื้อนี้กะสิ มาออกหน้าออกตาจักหน้อยครับมื้อนี้ก็ ออกมาช่วงหัวค่ำครับเกือบสิหกโมงแล้วล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งข้าวนะครับ อัปเดตตอนล่าสุดนะครับ กับข้าวหอมแม่โจ้นะครับเก้าสิบปีนะครับว่าเป็นจังไดนะครับหลังจากที่ปักดำ ตกก้า กระทบหนาวนะครับแล้วก็ปักดำก็ยังมากระทบหนาวแล้วก็ณปัจจุบันนะครับอากาศเพิ่งอุ่นขึ้นได้ประมาณ สี่มื้อครับ พออากาศอุ่นขึ้นปุ๊บนี่รู้สึกว่าเขา เริ่มจะถอกหรือจะแทงช่อรวงออกมาทันทีเลยครับพี่น้อง ข้าวอายุหนึ่งร้อย สามสิบวันครับเป็นข้าว เหนียวอ่อนนะครับข้าวเหนียวที่มีความอ่อนนุ่มนะครับ ที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ นะครับ แต่ว่าเป็นฤดูกาลแรกนะครับที่ผมปลูกเนาะเป็นงานวิจัยล่าสุด ของศูนย์ปรับปรุง เมล็ดพันธุ์นะครับของมหาลัยนะครับหรือมอแม่โจ้นั่นเองนะครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับมือนี้นะครับพี่น้องครับ กะเป็น กำลังแท้งครับ อาจจะเห็นว่าชัดเจนปานใดเด้อครับเห็นบ่ครับ ถือว่าเป็นข้าวนะครับที่ฤดูกาลนาปังเป็นข้าวที่มานภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าข้าวมานใหญ่ครับข้าวมานใหญ่นะครับมานใหญ่เป็นยังไงนะครับลำต้นค่อนข้างจะใหญ่ครับประมาณใส่นิ้วก้อยนี่ได้เลยครับ นิ้วก้อยอ่ะให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับลักษณะ ข้าวนะครับ กำลังตากเกสรนะครับพี่น้องครับอ่ะมันกระทบหนาวแห้งนะครับอาจสิ เมล็ดอาจสิติดบ่ดีปานใดนะครับแต่ว่า ถือว่าลักษณะนะครับอันนี้กำลังออกนะครับนี่พี่น้อง นี่คือกำลังออกครับยังบ่ทันได้สุดแต่ว่าตัวที่สุดแล้วก็มีครับ รวงค่อนข้างจะจะช่อ ช่อเป็นหางกระรอกอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าช่อรวง อ่า ถ้าเทียบเนาะ ประมาณ ผมก็ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาครับ ประมาณ มือครับจากปลายนิ้วกลางนะครับสุด ขอสุดไอ้ขอแขนนะครับ ขอแขนนี่ครับ นี่คือขนาดรวง นะครับ เออเงาเงากว่าอยู่พี่น้องอ่ะ อ่า เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงนะครับให้เบิ้งละกันครับมันค่อนข้างที่จะยากเนาะถ่ายคลิปมือเดียวอาจสิ ประทานโทษท่านอภัยครับพี่น้องอ่ะ สิให้เบิ้งโดยลักษณะของรวงนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ พี่น้องอาจจะเห็น โดยรวมนะครับนี่คือลักษณะของรวงนะครับ ที่กำลังตากเกสรนี่ครับ อ่ะ กระทบหนาวพี่น้องแต่ว่ารู้สึกว่าเขายัง ออกสุดครับออกสุดเลยล่ะสุดคอรวงนะ